วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาทำรังผึ้ง
ทำผึ้งเรามาเล่นอะไรนะ
มาเล่นสลามที่พี่กัปตันทำให้
เออขอบคุณพี่กัปตันหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ครั้งหน้าอยากได้สีอะไรคะบอกพี่กัปตันหน่อย
สีชมพู
สีชมพูค่ะ
วันนี้เรามา
ดีไหมคะมันดียังไงคะสลามที่พี่กัปตันทำให้มันดียังไงคะ
มันสามารถทำเป็นรังผึ้งได้
เออ
แล้วก็ทำเป็นรูปผีเสื้อค่ะ
เหรอคะอืมมันติดมือไหมคะ
ไม่ติด
ไม่ติดมือไม่ติดเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ติดกางเกงด้วย
เออ ไม่ติดกางเกงด้วยแม่จะพ่อกับแม่จะได้ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องซัก
แม่ไม่ต้องซักด้วยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือผีเสื้อหนู วันนี้เรามาปั้นผีเสื้อกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่กัปตันก่อนแม่ส่งคลิปให้ขอบคุณค่ะแม่คิดก่อนนะคะ
ตอนนี้ขอทำตาก่อนนะคะ
ทำตาเหรอคะทำอะไรอีกคะ
แล้วก็ทำปากแบบนี้
ทำปากด้วยเหรอคะ
ทำคิ้ว แล้วก็ทำ แก้มตรงนี้ด้วย
อืมทำแก้มด้วย